สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อวันนี้ก็พบกับช่องของ
ดิวด้าสาวน้อยลองสาร
วันนี้ทุกคนน้องดีมน้องด้ากับพ่อแล้วพ่อแล้วอยู่ในอัน <laughs> อุโมงค์ด้าเอ้ยอย่างกับบนเผาถ่านเนาะเนาะ
ถ้ำ
อ่าพ่อแล้วอ่า
เอา
หุยบ่เป็น <laughs> พ่อหัวออกมา ว่าสิมาอนามัยเนาะพ่อเนาะอนามัยอีหยังก็เพิ่นเอิ้นว่าบอนเผาถ่านเนาะพ่อ
เขาบอกแล้วหวยพอคานนี้
อ๋อ
อนามัยเตาถ่านนั่นพี่น้องเพิ่นอยู่ข้างเฮือนนี่
โดย
เพิ่นสบายดีเด้อ
โอ้โหสิได้จากรถนี่ล่ะเอาใส่นี่นะประมาณ
พวกเพิ่นว่าสี่ห้ารถอีรถอันอีแตนหั้นนะรถต๊อกๆ
พอได้สุบ่ ใหญ่เติบอ่ะ
ประเทศสองประเทศสองสัน
อืม
เข้าไปแม่บุกยิง
แม่น
ยิงเข้าไป แล้วสิทายให้เบิง
น้อง
อ่ะให้น้องดาค่ะเข้าไปถ่ายเบิ่ง นี่ส่งต่อ
ฉันเหมือนสันเตี้ยไปเลยอ่ะ
เออ อ่ะ
นี่ทุกคนแบบ โอ้ สูงเกินฮะทุกคน นี่พอแล้ว
ได้อยู่กันเนาะเบิ่งกันเนาะ
เออเพิ่นก่อนี่เพิ่นก่อคักนะแบบว่ามันเพิ่นก่อสองสาม สองสองสั้นนะนี่อันนี้เป็นจี้เนาะอันนี้เป็นจี้เพิ่นก่อสั้น
หน้าเธอจะขาวเหลือเกิน
สั้นหนึ่งสองสั้น อันก่อสั้นเดียวนี่แล้วอันก่อทั้งทางยาวนี่นะ
เอาเพิ่นก็สองสามชั้นจ้ะ
อาจจะลุ ลุแต่ดนแล้ว
เนาะ
แต่เพิ่นเกาะทางเกาะเกาะทางขวาง
เข้าไปนำ
อย่าพานะโดดลงมาก้มหัวแล้วก็โดดโดดลงมาเลย
นะ ก่อหนาว่าซั่นซะนะโอ้เพิ่นก่อบาง
อ่ะ
อุ้ย
ป้าเพิ่นดนแล้วเนี่ยเป็นสองสามปีแล้วบ่ได้เผา
จับ
ก็ยังก็ยังอันน่ะสภาพยังดี
ทุกคนสูงก็ได้ดีอีกไหม
อืม
โอ้ไผสิสูงท่อซะ
แล้วเพิ่นก็ก่อแบบก่อลักษณะเป็นจอมธาตุขึ้นไปเพิ่นจะบ่ได้ก่อเป
อันนี้มันหยัง โดย
อันก่อเปนี่
จอมธาตุ
ถือว่าลุที่โดนอันนี้เพิ่นก่อเป็นลักษณะเป็นขึ้นจอมธาตุจอมธาตุขึ้นไป
เป็นธาตุเนาะ นี่อันนี้มันมีอย่างตัวอย่าง
ขุดเข้า
อุ้ยด้วยโอ้เมื่อกี้แจ๋แล้วแบบมันลุกเข้าไปตกใจหมด
เพิ่นขุดขุดก็ไว้แล้วขุดแต่เพียงแอวนี่
เลย
เพียงแต่ว่าเพิ่นก่อขึ้นไปสูงๆซื่อๆ
อยาก ฉันขอดูโอ้
ตัวปวก
หางปัว
เบิ่งเอาสิเอาออก
เมื่อกี้จะตกใจมันเอามือแย่จะแล้ว
โอ้
ว้า
ทางปวก
มึง
ง่ายห่างก่อนเลยง่ายห่างก่อนเลยสิเผาถ่านได้ถ้าบ่ออกนี่ไฟถึกอะ
ไงฮะไงฮะ
ในทาง
อืม
นี่
ไอ้ดิมือเจ๊ะเจ๊ะ
ตกใจมันคือตัวยังเมื่อกี้
อ่าหางปวก
แล้วเพิ่นจะหับไหมพ่อรู้สึก ลุก
นี่มีอันท่านเนาะยังพอเนาะท่านตัวแบบเศษเก้าเศษอย่างนั้นนะเพิ่นเผาต้องให้หล่น
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าขี้ถ่านเพิ่นนี่
ไอ้ดิม
อ่ะกิบท่าน
ไอ้ดิม
ขี้ถ่านเพิ่นเอิ้น
เอากี่ท่าน
เมื่อกี้ยี่ถึงนับคือสูงมันลงมาเขาทันทีเลย
จักโดนบ่โดนน่ะจนว่าหากไม้จนขึ้นเพิ่นป่าไว้นี่
เนาะ
ก็ยังสภาพยังดี
แม่น
จักปีก็ขึ้น
นี่อันนี้มีหูอยู่พร้อมอันนี้มันบนเขาดังไฟอยู่นอกกันบ่
ดังไฟอยู่หั่นแล้วก็
พอช่วยได้ไหมขึ้นอะไร
ไปเอาไฟขึ้นมาหั่นแล้วก็มาทำ
ส่ง
พอ
พอเขาก็ให้ตรงนี้พอเตาเขาน่ะเอาก็ได้อันคุดแต่เพียงเอวเขาก็ก่อขึ้นเลย
เออก็ที่นั่นนี่หั่นแหละแต่ว่า บ่อนเฮาขุดนี่มันบ่ได้เพิ่นว่าน่ะมัน มันมีรู
ฮะบ้านเขาคุณบ่ได้สมบ่
มันมีรูหลาย
เหรอ
อ๋อ
มีรูหลายมีรากไม้หลาย
ไม่เป็นเด้อ
เวลาจูดไฟมันจะเข้าไปตามรูเข้าไปตามรากไม้หันไม้รากไม้แล้วเตายุ
โอ้ อันนี้อันมันดินแบบอันเรียบๆไปนะพ่อเนาะ มีแต่ขุมบ่ทัน
ใจในต้นไม้ก็หลายกว่า
เฮ้ยมันขุดตั้งแต่ต้นเลยอันนี้เนาะ
อืมหลายปีแล้ว
อืม จักปีละว่าเท่าอันท่านนี่ก่อน
เพิ่นปาไว้โดนปีแล้วนี่เพิ่นบ่มีผู้จะเผา
อืม
สวัสดีพวกมนุษย์
เดี๋ยวว่าผู้ชายอยู่เรือนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนอื่นเบิดเด้บ่มีคนผู้ชายอยู่
ทำไมพวกเจ้า เตี้ยจังเลย
โดย
แต่ผู้หญิงเพิ่นบ่เผา
ไอ้ดิม
สมมุติเพิ่นเผาเอาเผานี่เพิ่นสิเอานำเผาจักอันเท่าไหร่นะ
จักลมกับเพิ่นผู้นั้นว่า เออเอาถ่านให้จักสองสามเป่าก็ได้ว่าซั่น
อื ม
เพิ่นกินได้หลายก็ให้เพิ่นหลายได้น้อยก็ให้เพิ่นน้อย
เผา
<laughs>
เผาเผาได้เป่าหนึ่ง
ล่ะลองปิ้นหน้ามามึง <laughs> เนี่ยอันนี้เป็นปองมันที่ขึ้นลง อุ้ยคักนะเพิ่นก่อนะเพิ่นเนาะ ลวดลายกันก่อคักขนาด
อืม
หักไม้พอแล้วก็ตัดออกให้เนาะ
อีจะผูกบดนี่
เฮ้ย ไหน
หวัดดีทำไมพวกเจ้าช่างเตี้ยเหลือเกิน
อันนี้พอแล้วก็สิเอาปวกอย่างออกเนาะเพิ่นเนาะนี่เป็นหางปวกเนาะ
พวก
หางปวกออกพร้อม
หวัดดีไอดิมเตี้ย
ว้าย
หวัดดีไอดิมเตี้ย
นี่อันนี้ก็เป็นหางปวก
อ่าของหนักมาแล้ว
อะฮิฮิ
ของหนัก
ไปขึ้นไปทางนั้นไปหับซะน้องไป
โอเค อ่ะ ขึ้นไปเลย
เอาที่พ่อทิมได้พ่อทิมบนอื่นนะ
อ่ะจับลูกสิปีนขึ้น จับบนนี้
อ้าว
ชึบ ปีน
วาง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 
อะ ตะลุดจึ๊ก นี่น้องด้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นอะไรอ่ะ
พอแล้วอยู่ไหนคนเดียวพอแล้วว่าให้น้องดีมขึ้นมาครับส่วนน้องด้าเดี๋ยวน้องดีมตั้งกล้องสวยเนาะ
พอให้ลูกขึ้นไปนั่งอยู่ถึงเบิ่งบ่
น้องด้ามันเต้นได้ทุกที่เลยเนาะ อุ้ยงามเลยด่ะเอาไปเอามายืนถ่ายรูปเลยก็งาม
อุ้ย สวยอุ้ย
เอ้ยว่าอันนั้นงามเว้นงามเอ้า ช็อตฟิลไม่ล่ะ
ตื้อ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 
อย่ามาตึ๊ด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 อย่าหันแมงอันนั้นโอ้ดีดดองดองดิ
ตื้อ
นี่อย่าอยู่คนละฟ้า แบบ
มาเต้นเต้นเต้น ตื้อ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 
มา
เอาไหม ทางนี้ทางนี้
เปลี่ยนกันโอ้อุ้ยได้หามที่ไหนวะนะ อ่า
ลอยมาลอยมาในระเบิดจะเข้าลอยมา
นี่ได้อยู่อ่ะ
ปุดปะลุลุดปุดปุด เออ มึงจับอันนั้นเลย
อย่ามาสิ
ไปพอ
ทุกคนเป็นกำลังใจไอ้
เอ็นว่าก้นไอ้เหี้ยว่าก้นน้ำใหญ่ก้น
แล้วทุกคนเป็นกำลังใจน้องดีมน้องดาวพอแล้วน้องเด้อ เดี๋ยวสิเมียนอ่าแล้วก็อันเมื่อไรที่เผาอยู่พอทำเมียนนะ อย่ามา
อย่ามาเล่นกับไฟ มันร้อนจะไม่ดี
โอ้ย
ฉันกลัวเธอไหม
ฮัลโหล
ชิก้าชิก้ารูน
หลอน หลอน
ชิก้าชิก้ารูนขอให้วันนี้ไม่เหนื่อยมากแค่ไหน
โอ้ยเนาะ
เพียง อย่าให้นะตามพุทธิลุ
อันนั้นก็แม่นก็อ่านบนเดี๋ยวก็ขุดดินเอ้ยมันเผาดินจี้อันนี้ก็เผาถ่าน
อันนั้นก็เผาถ่าน
เผาดินจี้
เผาถ่าน
จี้เนี่ยเดี๋ยวช่วยจี้ทุกคนดู
ไอเดมชิก้าชิก้ารูน
นี่ทุกคน วันนี้นะเพื่อนอันเผาดินจี้นี่ดินจี้ยังแถวทางถึงหันคือสิมีหลายเนาะดินจี้เนาะแต่เพื่อนยังบ่เอามาก่อนเนาะ
จัก
นี่พูขึ้นมากระหลาย
เด้ เต็มเต็ม
เครื่องดินจี้เพื่อนน่ะเนาะเพื่อนบ่เห็นเพื่อนเฮ็ดละเป้ที่บอก
ก็ไฟหมดแล้ว มันเคยจุดกันได้ไอเดียมไอเดียม
ต้นมะพร้าวบริเวณเนี่ยทุกคนหลายๆนี่ ต้นมะพร้าวอันเฮือนสุพรน่ะแบบโอ้โห
ไอเดียม ไอเดียม อย่างหนึ่งที่บุอยากให้น้องคิดน้องอันยานกับไฟก็คือตอนนั้น
เยอะมาก ตอนไหน
กับไฟมันเปลี่ยนจากสิ้นแล้วน้องจูดนั้นด้วยแล้วเนาะ
ปัง
อ๋อ น้องสีหมอดแล้วน้องปลาน้องไฟมันติดอยู่นี่แล้วน้องวางไว้น้องเห็นมันคือบุหมอดจากเสือแล้วน้องเอาไปขีดขีดอยู่หันมันปังปังควันออกน้องจะตกใจ แต่ขามือนั่งเลย
ทู
เมียมาดีบุทึกตา
บุเจ็บปะล่ะ
ก็จับไว้
โอ้ยเนาะ เฮ้ยทุกคนแบบมันคล้ายๆเงินใต้ดินเว้ยอยากเห็นหน่อยเนาะ
เดี๋ยว
ขุดปะพากันขุดอะไรพอโกขึ้นไปซะวะ
เจอปะ
หาแนวเห็ดขนาด
เนาะ
อุ้ยคักเด้เฮ็ดประตูใช่พร้อมเนาะ
เออ เราก็นอนแค่เนาะ
เออ
ให้พ่อนั่งเฝ้า
ว่าบ่ยังเข้า
เพื่อมีโจรมา
เออ
ฮะ ให้ลูกกับไอ้ดิมพูดข่มจังสิบอกแล้วให้พ่อก็ขึ้นให้บอก
เย้เท่ได้
ลูกก็ไปดิบเช็ดเหือนใต้ดิน
ลูกสีขุดอยู่ทางหลังเหือนทางสวนแม่ค่ะ
แม่นมันเข้าใกล้ติ
บ่ ขุดตหน้าเหือนเอา ได้พัก บ่จังพอพอฮู้แล้วว่าโอ้ยสองคนจ้าก็ขุดบ่ได้ดอกสอง เพราะว่าขุดจริงๆก็เมื่อยแล้ว
ได้
ผมใหญ่บ่ใหญ่
ก็พอสักนั้นเลย ครึ่งนึงก็พอเลย นี่เอาผมสำนั้น
ยังบ่ได้ โอ้ อะไรไม่รู้ซุกนั่น ยังไม่หยุดหีดตรง อ้าวน้องดิม
ชิก้าชิก้ารู
ทุกคนไม่ได้เรื่องน้องด้าแต่พูดนึงไอ้ว่าวันนึงวันนึงกระติ้นนะนึง อ่ะ
อืม
อย่าง
นี่หยัง
อย่าง
ชิก้าชิก้ารุนขอให้
อ่ะ
เอฟ ซี ส่งความลับให้เอ้ยความรักให้หนึ่งดวงนะ
ผมล็อกมือซะ
ชิก้าชิก้ารุน
อ่ะ น้องดีมถ้าให้พอแล้วเนาะอ่ะ
ชิก้า
อ่าเอาเอาธาตุอันนี้ไปครัวน้องดีกับน้องด้าเป็นคนเอามาทอกเนาะ สวยเลยสำนีเท่านั้น ยัง ยัง อ่าใส่น้องด้าไปไง ไปเลย
โอ้ยมือ
อ่าโอเอะ
อ้อนนักตัว โอ้ปิว
ลีลาได้เรื่องเหรอ พอเขาเอาเถอะใบไม้นี่อันธาตุนี้ออกก่อนแล้วค่อยเอาทางในคุณ
เดี๋ยวน้อยคือวันแข็ง
เอาเอาเอา อืม
เมื่อวานนั้นเราไปโรงเรียน
อ่ะ
อืม ละหมูน้องก็จะมาดึกแป๊กเอาเงินเนาะละ หมูน้องก็จะแบบเจอกับขายต้นไม้ดึกมาไกลหลายบาทกับปิวบาทน้องอะมาลองดึกมาปิวขาต้นไม้ ก็จะสั่นต้นไม้พันใหญ่เลยเนาะสั่นมันก็มุนลงได้ปีนเอา ก็จะก็จะรู้ว่า
เขาดึกแล้วบุคาเหรอ
เออ น้องว่าบ่ได้ตั้งใจเด้อ ตั้งดึกซื่อ
ไม่ตั้งใจจะตั้งดึกใช่ไหม
ๆเออ บ่ได้ตั้งดึกให้มันขานะมันขาเอง
อ๋อ
บอกให้น้องจับเกิบเลย ยัน
โอ๊ย
เออ I am so sorry
ยังไม่เลิก
sorry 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 sorry
โอ้ย
โอ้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 
อย่ามาโอ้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  ฮอนทุกคน อย่ามาทึ่งอย่ามาทิ้ง
ก้นฟิว
อืม
โอ้
อยากกินน้ำมะพร้าวอยู่เนาะเห็นมะพร้าวนี่ล่ะ
รักมะพร้าว
ฮะ
อย่าหารักใครเลยรักมะพร้าวดีกว่า อันนี้คือเศษกระเบื้อง ทำไมมันเตี้ยจังเลย
หมูดิใหญ่เนาะ เปลี่ยนมุมน้องด้าไปยี่ใส่ก็มีแต่นั้นแต่นี่ทุกคนนั่นมันคอกงัวที่เพิ่นอ่าเลี้ยงเลี้ยงแบบบ่ได้เห็นอย่างนั้นเนาะมีแต่แบบกินหญ้าแล้วก็มานอน
วันนี้น้องดาจะเป็นเซลล์นะคะกระเบื้องนี่ค่ะซื้ออยู่ที่ไหนน้องดาไม่รู้รู้แต่ว่าเตี้ยเตี้ย
อยู่เดียวเป็นเซล
อย่าหาซื้อมาใช้เลย มันไม่คุ้มกับบ้านคุณค่ะ
โอ้ยมันตัดแล้วนะนาง
จบการรีวิว
จบการรีวิว โอ้โห นี่ทุกคน
อันนี้คือวันนี้จะมารีวิวเตาถ่านนะคะ
เออได้ ไม่อย่างมาเบื้องหน้ากันกับหัวเอ้า ยืนแอคท่าอย่างตึงๆ เย็ดที โอ้ยเนาะ แม่เวิร์นมาหาลูกเน่ลูกเจ้าเน่สมมติว่า เริ่มสมองสมองไปหมดแล้ว
ในนี้โบจะเข้าลอยมาลอยมา ไปตาเธอ
โอเค
ฉันบุกเกี่ยวเด้อปิ้วเฮ้ย นี่คือคนบ้านับมือเว้ย น้องเกิดมาน้องรู้สึกว่าน้องเป็นบ้าตั้งแต่อยู่ในท้องอีแม่ล่ะ
เขาไม่ได้เอิญว่าเขาเอิญว่าติงตอง
บเต็ม
ติงกระตองกระติงกระตองอ้าว
ว้ายใจตรงกัน
เนี่ยว่าสิจับนะหัวจับเอ้ยสิจับนะกับมาจับอ้าวเนาะ
อ้าวมือไหวก่อน
ตัวเองเจ๊ก่อนแล้วก้มได้ไหม
บอตัวเองซา
ว้า อ่า ยกกินนะนะ ระวังน้ำออกดังเลย ระวังน้ำออกดัง เอ๊ะ อืมอืมอืม เอามาเนี่ย น้ำออกดัง เอามา
ลอยมาลอยมาในได้ปลดจากเขาลอยมามา
อืม
ตาเอ้ยกันอ่ะ เต็มปากเต็มคำ เต็มปากเต็มคำ
โอ้ยมัน
เป็นยังไงต้องเห็นให้เอื้อก
โอ้ยเนาะ อ้ามาเลยอยู่หันแหละห่วย
ตาเอ้ยกันเลย
เฮ็ดเมื่อกี้นะยังไม่ได้เฮ็ด
อีพอจะไหนกันสมัยซะ อยู่แล้วมาหัวให้ฟัง อีพ่อได้ยินกะบ่เหมือนให้คนเดียวก็เมื่อย กันเราพ่อ โบเป็นเด้อ โบได้ว่าอันเด้อ โอเคบอกหน่อยหนึ่งซื่อๆ เอาเอา
ว่าลูกว่าว่าลูกอยากกินมะพร้าว ไม่ได้ว่าว่าอยากกินมะพร้าว เฮ้ยเธอหวานจริงน้ำลายเจ้า ห่วยห่วย
โอ้ย
ไอ้ตก
โอ้จะเป็นหรอ
นะช่องอื่นเขาสติดีช่องเราเป็น โอ้ย ไปอีกละไปหาคำพูด โทรศัพท์รุ่นใหม่ อยู่บรรบรรยากาศรอบนี้ก็ชีมีแบบ ต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็มีต้นต้นหมาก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 อย่างก็ <laughs> หมากน้ำนม
มือถือรุ่นใหม่ ไม่มีกล้องโทรไม่ได้
เล่นไม่ติด
ไม่มีหน้าจอให้เล่น
สารไม่ได้
ใช่ค่ะทุกคนยังโคไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ทุกคนจะซื้อไหม แผ่นหนึ่งหนึ่งหมื่น
โอ้โหบอบอซื้อ
ของนางได้ยังมีเต็มรถเลยนะคะใครสนใจทักมาได้ ไปไว้ก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์แตก
เอา ของเพิ่นบัวเด้อ โอ้ยน้องได้ขี้โม
ไอ้ดีมถ้าขายได้กะอันแป้งเพิ่นน้อยหนึ่งพุ่นน่ะ
อ๋อ
อยู่
ลืมเรียกเลยลิ้นไพ่
เออ
เราแล้วนี่คือสิ่งที่เด็กวัด
ไอ้ดิมเอาไป
โอ้ย เออเออ
น้องเอาไปหลายรอบเลยเอาไป สอง จะเข้าไป โอ้ขายพวกข้าวขาว
ว้าว
ว้าวเธอ
หวานจริง
โอ้โอ้โอ้ผิวยังไงเธอ
โอ้ผิวได้มันฮ้อนเหรอ
ข้าวขาวเลยโอ้บุเดียวนึงขาวละ
นี่มือขาวก็มีนะ
มือนี่คนงามพ่อ
มือไอ้ใหญ่
ลูกไปตากเข้าไป
มือน้อยมือน้อย
ลูกไปตากเอออีพ่อเผาถ่านหน่อยชีเข้าไปนั่งอบ
เบิ่งเล็บไหมฮะมึงเล็บเขาไผ่เล็บไผ่งามไหมเฮ้ยคือกันเนาะเฮ้ยเล็บไอ้งามก่อนเล็บแบบแบบจริงๆเอาทางนี้ ของไอ้แบบเรียบแบบนี้เลย
อันนี้
อืมแบบนี้นะ แบบนี่ใหญ่แบบนี้ เอางานก่อนเป็นมือโคตรซื่อๆ
<laughs> มือจะสวยอ่ะ โอ้ผู้สาวนะจ๊ะโอ้
ตัวฉันหมักแบบผักมีไงมันก็เลยขม อ้าวพ่อ คุณเหี่ย
เนาะคำนี้ก็คิดบ่ได้
อ๋อเหียงงู
ไม่ดินปุ๊บ
ได้
<coughs> คำนี้ก็คิดบ่ได้
โอ้ย
จับจากบ้านนี้ด้วยไอ้ตัวนี้ซื้อนำไอ้แม่ให้
อืม อะ
เป็นหอดหอย หอย หอยหอย ตัวหอยแซ่บๆเลย อยากกินตัวหอยเลย
เออเนาะอยากกินแบบหอยหอยหนึ่งเอ้ยเบิร์น ต้มต้มแล้วจำเจียว
หอยแครง หอยแครง
เออ แมน เสียงยังเสียงยัง
เสียงไอ้ตดเลยดิม
โอ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนอ่าเฮ็ดใกล้สิแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็แบบบ้าๆบอๆอย่างนี้ไม่รู้ อ่าไปเจอกันตอนเฮ็ดแล้วเลยทุกคนไปเนาะ
ปัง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 
ขณะนี้นะทุกคนพอแล้วก็สิจูดเพราะว่ามันหกพนน้องพอเนาะ
มีหมดหลาย
มีหมดแล้วก็นั่นหลายโพดพอแล้วก็สิ
หน้าบ่อยู่
สิจูดให้อันไหม้ก่อนแล้วค่อยอันเอาถ่านอย่างคุดขึ้นเนาะพอเนาะ
คือขี้เหงื่อนี่ออกแล้วจึงเอาขี้ดินขึ้น
โดย
อ่าเข้าไปนี่
ฮะ เออน่าว่าสำคัญไม่อยากถ่ายดอกสวย <laughs> น้องดาวบอกไปถ่ายแป๊บนึงกัน อ้าว นี่ นูสิเอามาแล้วนั้น
ติดตามที่ไปเอาละ
ดา
ไปยืนนะเพื่อนไป
ดาไปเอากาแฟดา
โอ้ย
อุ้ยพ่อมดส้วมนะขึ้นมาก็แม่มวยใต้เสื้อแต่อย่างพอจะเต็ม พ่อขึ้นมาเออ
ตู้อีพ่อ
พอเคี้ยวขึ้นเลยเมื่อกี้นี่
อ่ะแล้วม่วงน้องเอออยู่นี่
สุดท้ายไปยืมกาแฟสปอนคือเก่าเนาะแล้วก็มาจูด โอเคทุกคนเดี๋ยวทายให้อ่า พอมื้อนี้พ่อเสียอนามัยแล้วเลยแมันบ่
อืม
เนาะจะได้ก็ต้องแล้ว
ฉันก็ต้องได้ลงไปเอาเกิบอีกครั้งหนึ่ง
มันแล้วมือแก้ฟืนมาจะไปใส่ตัวแล้ว
โอเค
น้องสิมาจำศีล
โอเคทุกคนเดี๋ยวอันถ้าไฟไหม้หมดแล้วเขาค่อยมาเอาขึ้นกันเนาะ
ปิดพุดปิด
ตอนนี้ก็ทานเขานี้ก่อน
จูเรียนพุดปิด
โอ้ดิเด้ฝุ่นเนาะแม่ปิวขึ้นมาเป็นท่าเนาะนี่เลย
กวนใจเฮ
อันนี้ก็มีอยู่นี่แหละอุ้ยเนาะ เอือ โอเคทุกคนนี่ตอนนี้ก็ไหม้ละ อ่าทางในก็อนามัยแล้วหมดแล้วนะพ่อเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสีเผาวันไหนแล้วน้องดีมกับน้องด้าจะมาถ่ายคลิปอีกรอบนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวน้องดีมน้องน้องด้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะแม่
นะนะ
อันนี้ทางนั้นมันมืด
บอ
โอเคทุกคนจับมือนี้น้องดีกว่าน้องด้าก็ได้มาช่วยพอแล้วมาพอแล้วเป็นคนตักใส่ขู่น้องดิมน้องด้าเป็นคนหามขึ้นมา นี่แบบโอ้โหสุดท้ายน้องด้าไปอยู่ทางต้นไม้เพื่อให้น้องดีมให้คนเดียวอยู่ <laughs> โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมน้องด้าชิขอตัวลาไปก่อน
ถามเจ้าของเพิ่นก่อนแม่ว่าเต่านี่จักปีละ
ตอนจักปี
ไปถามเพิ่นก่อนว่าได้จักปีแล้ว
เพิ่นบ่อยู่เฮือน
บ่อยู่เฮือนแล้ว
พอนะ
บ่อยู่เฮือน
อืม
เพิ่นขี่รถออกไปนอกพุ่น
กระโดนเติบแบบอันตั้งแต
สิบ่ปลายแล้วติ
สิบปลายกว่าปีฮอดสาวแล้วที่บ่ ฮอดบ่
อืมบ่ฮอดดอก
บ่ฮอดดอกเนาะสิบปลายปีแหละ
เอาไว้เพราะว่าน้องเกิดน้องบ่ขอโทษเด้อ
โอเค โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องยิมน้องด้าขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้ฝากพี่ เอฟ ซี คนมาโฆษณาน้องดีมน้องด้าด้วยนะคะคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมน้องได้คลิปต่อๆไป
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีเมืองดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าโอ้ย
ออกไป